อ้าวนี่ได้ดอกหนึ่งไหม นี่ อืม ใส่มีอีกบ่จ้า หาดูอีกสิ จ้ะขันบ่มีก็ย่างต่อค่ะ หม่องนี้บ่ค่อยหลายปานใด หน้าแหล่ เอานี่ดอกหนึ่ง ดอกดีไหม คุณ งามอุบาท ก็เห็ดเหลืองอยู่เหงาไม้อีก แล้วคันอยู่อัน ป้าหญ้าก็สิเก็บยากแหน่จักหน่อย ดอกหนึ่ง ค่อยๆเก็บว่าซั่นมุน ถือกอันเกี่ยวกับหญ้า มันก็หัก ไป อีกบ่ อืมอันนี้น้อยๆนึง บ่เอา ดอกน้อยหลายก็บ่เอา อืม หมอมองเก่าเห็นบ่น่ะ นี่จ้ะ ดอกกระหล่ำ ดอกกระหล่ำมองเก่านั่นล่ะ พี่น้องแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ นี่ คุณน่ะเลี้ยงซ้ายลายอยู่ จ้ะพี่น้องมึงนี่เลี้ยงกับซ้ายหลายอยู่แต่ดอกงามๆหญ้าแห้งยาว จ้ะพี่น้องนี่งามบ่ เอ๊ะ สิเต็มตาแล้วเด้พุ่น ไปจ้ะ ดอกหนึ่ง อีกเจออีกแล้วตัวนั้นเบิ่งจ้ะพี่น้อง ยืนเบิ่งข่อยอยู่พุ่น เดีย <laughs> ยืนเบิ่งข่อยอยู่พุ่นพี่น้องจักน้อยเห็นจักน้อยก็แล่นดอก เห็นบ่พุ่น จักน้อยก็แล่น พุ่น หลายหลายค่ะพี่น้อง เห็นบ่พุ่นน่ะ <laughs> หลายหลาย ทั้งเทียเก็บเห็ดอยู่ดีๆก็ตื่นเขานี่แหละนี่ นี่จักน้อยก็แล่นไปดอก มา มา มาแม่ มาเร็ว มาน่ะไปแล้ว <laughs> ไปแล้วพุ่น <laughs> เห็ดดินเห็ดดิน ดอกน้อยๆเฮ้ยหน่อยคักหน่อยแน่ นี่ดอกน้อยๆดอกนึง คือดอกน้อยแต่มือนี่ เอ้ย เห็ดไข่มุกดอกน้อยๆฝนบ่ตก นี่จ้ะพี่น้อง ค่อยพ่อไว้ค่อยพ่อเห็ดมันปูดอกน้อยๆไว้แถวนี้ละ โอ้ยนี่เด็จ้ะ แกมัน ตัวได้โตนสาดเนาะ พ่อไว้ดอกโอ้นั่นเห็นบ่ พ่อไว้ดอกน้อยๆนึงได้จ้ะพี่น้อง ก็บ่ใหญ่เป็นจักเทียเป็นอาทิตย์แล้ว อืม ใหญ่ขึ้นมามันก็มีแนวมากัด เป็นพวกไอ้ กระแตกระรอกหากินนั่นล่ะค่ะสัตว์ป่านั่นล่ะ โอ้ย นี่เห็นบ่เขาหากินเหลือแต่ตอจ้ะ อ่ะบ่เป็นหยังปั่นกันกิน นะคะ บ่ทันกระแตกระรอกดอกพวกสัตว์ป่าเขากิน พ่อไว้ตั้งบักหลายหนึ่งเด้เหลืองเออเห่ออยู่ ว่าสิให้มันใหญ่ค่ะพี่น้อง เหลือแต่ตอจ้อย ไป ไปหมองไม้จ้ะ หมองนี้มีอันสัตว์ป่ามากิน เกือบหมดแล้ว เจออีกดอกเห็ด ผึ้งน้อย เติมกัน จ้ะพี่น้อง ลูกเดีย นี่ ไป ลุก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  ไป ลุกลุก ลุกบ่ขึ้นเลย พี่น้องจ๋า น่าสงสารลูกเดีย อุบัติเหตุหรือเปล่า หรือว่าแม่มาคลอดทิ้งไว้ นี่ น่ารักก็น่ารัก แกพี่น้อง <laughs> ยายน้องก็บ่รู้สิซอยจังใดอีก <laughs> มันอยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะ อืม เป็นสัตว์ป่าค่ะเป็นลูกเดียค่ะ สงสัยแม่มาอันแม่มาคลอดทิ้งไว้นี่เนาะค่ะพี่น้องจ้า อืมเนาะ อ่ะ ขอภาวนาให้แม่เจ้ามารับเอาเด้อ อืมนอนถ่าแม่อยู่นี่ล่ะ ลูกเดียค่ะพี่น้อง ไป ขอกลับไปเก็บเห็ดโตกันเด้อบาดนี้ น่าสงสารจังเลยค่ะ